วิธีเอาชนะความขี้เกียจนะครับ ก็ต้องถามตัวเราเองว่าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตไหม อยากมีวันดีๆอยากทำความฝันให้เป็นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าอยากก็ไม่ควรขี้เกียจครับ อย่ามัวขี้เกียจเพราะว่ามันเสียเวลาครับ เสียเวลาชีวิต ความขี้เกียจนั้นทำให้เราเสียเวลาชีวิตนะครับทำให้ความฝันนั้นห่างไกลออกไปจากเรานะครับ ความสุขความสำเร็จมันถอยห่างไปจากเรานะครับ เราจึงไม่ควรขี้เกียจนะครับผม อยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจหรือเปล่านี่นะครับสำคัญที่สุดครับ เอาพ่อแม่เป็นแรงบันดาลใจนะครับผม แล้วก็หาคน ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะครับ คนบางคนที่เขาขยันนะครับ ดูมีความขยัน ดูมีพลัง ดูมีความมุ่งมั่นนะฮะดูมีความมุ่งมั่น ในการสู้ชีวิตนี่นะครับผม บางคนนะครับขยันดูดิ้นรนดูมีความพยายามดูมีความตั้งใจ และเขาก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ เราก็เอาบุคคลนั้นนะครับเป็นตัวอย่างให้เรานะครับ เราก็ไม่ควรขี้เกียจอยู่นะฮะ บางครั้งเราอาจจะขี้เกียจแต่ว่าเราก็ต้องฝืนทำไปเรื่อยๆ จนกว่าความรู้สึกขี้เกียจมันจะหายไปนะครับผมทำไปเรื่อยๆฝืนทำไปเรื่อยๆ จนความรู้สึก ขี้เกียจมันหายไปนะฮะ จนไม่รู้สึกขี้เกียจอีกเลยนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็น แรงผลักดันให้เรานั้น ไปสู่ความสุขความสำเร็จความฝันเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับผมความขี้เกียจมันเป็นศัตรูนะฮะ ที่เราควรทำลายที่เรา ไม่ควรที่จะให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรานะครับผมก็ สู้กับความขี้เกียจครับ อันนี้นะฮะเป็นวิธีเอาชนะความขี้เกียจนะครับผม